เปิดห้าทำเลทองอะระหว่างกรุงเทพปริมณฑลท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าย่านไหนเนี่ยราคาที่ดินเนี่ยนะครับเปลี่ยนมือพุ่งสูงกันอย่างเป็นว่าเล่นคำตอบคือ ตามตอบฮะ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย บางจาก รังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว เอส ซี บี เอ็กซ์ กลุ่มบริษัทเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำระดับภูมิภาค
เปิดห้าทำเลทองอะระหว่างกรุงเทพปริมณฑลท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าย่านไหนเนี่ยราคาที่ดินเนี่ยนะครับเปลี่ยนมือพุ่งสูงกันอย่างเป็นว่าเล่นคำตอบคือ ตามตอบฮะ ดรวิชัยวิรัตกพันธ์รักษาการผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์นะฮะแกก็ทำข้อมูลในแต่ละไตรมาสและแต่ละประเภทของอสังหาริมทรัพย์เช่นคอนโดทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์บ้านแนวราบแนวสูงบ้านเดี่ยวแล้วก็ที่ดินเปล่านะครับปรากฏว่ารอบนี้เป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของที่ดินเปล่า เป็นข้อมูลประจำไตรมาสที่สามปีนี้ครับเขาบอกว่าในไตรมาสที่สามปีนี้เนี่ยการขยายตัวของราคาที่ดินนะฮะที่ดินเปล่าเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงสุดห้าอันดับแรกเมื่อเทียบกับไตรมาสที่สามของปีที่แล้วมีอยู่ห้าโซนด้วยกันครับเนี่ยดูเถอะว่าท่านผู้ชมบ้านอยู่ตรงไหนและใช่หรือไม่ว่าที่ดินตรงที่ดินเปล่าตรงนั้นท่านผู้ชมนั้นมีราคาปรับเพิ่มสูงขึ้นยังไงนะฮะ หนึ่ง อันดับหนึ่งเลยเป็นที่ดินในโซนนครปฐม ไม่ใช่กรุงเทพแล้วนะครับนะฮะอันดับที่หนึ่งมาอันดับหนึ่งเลยคือนครปฐม นะมีอัตราการเปลี่ยนแปลงของราคาที่ดินเปล่าเนี่ยเพิ่มมากถึง หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ใครมีที่นครปฐมตอนนี้เนี่ยนะครับเรียกว่ารวยล้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับลองส่งกันเข้ามาดูนะฮะ โซนที่หนึ่งนครปฐม อัตราเปลี่ยนแปลงราคาที่ดินเปล่าสูง หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สองครับโซนบางพลีบางบ่อบางเสาธงนะขยับเข้ามาใกล้หน่อยนะฮะแถวสมุทรปราการเนี่ยนะฮะเปลี่ยนแปลง ยี่สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สามครับโซนสมุทรปราการพระประแดงพระสมุทรเจดีย์นะฮะราคาที่ดินเปลี่ยนแปลง สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สี่ครับโซนตลิ่งชันบางแคภาษีเจริญหนองแขมทวีวัฒนาธนบุรีคลองสานบางพลัดบางกอกน้อยบางกอกใหญ่เยอะหน่อยนะแต่ติดอันดับสี่นะฮะราคาที่ดินแถวที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ย เปลี่ยนแปลง สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และอันดับสุดท้ายคือที่ดินโซนกรุงเทพชั้นในมีราคาเปลี่ยนแปลงเพียง หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นว่าตอนนี้ที่ดินเปล่าในใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครที่เป็นเมืองหลวงเนี่ยนะครับอัตราของการเปลี่ยนแปลงของราคาที่ดินเปล่ากลับไม่ได้สูงเท่าไหร่ แต่ถ้าคิดในแง่มูลค่าไม่แน่ นะถูกไหมฮะราคาที่ปรับขึ้นลงเนี่ยเมื่อเทียบกับสี่โซนก่อนหน้าเนี่ยอาจจะไม่มีการเปลี่ยนมือหรือสูงเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเทียบกันแบบราคาต่อพื้นที่และความเข้มข้นของราคาอันนี้โซนในกรุงเทพเนี่ยน่าจะได้เปรียบนะครับแต่ว่าอันนี้คือที่ดินเปล่านะฮะไม่ได้มีสิ่งปลูกสร้างอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่รายงานดังกล่าวตรงนี้เนี่ยนะครับ ชี้เห็นแล้วว่านี่คือห้าโซนที่ราคาที่มีการปรับเพิ่มขึ้นแตกต่างกันเลยก็ว่ากันไปนะฮะยินดีด้วยสำหรับชาวนครปฐมนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยตามตามการจัดตรงนี้เนี่ยถือว่าเยอะทีเดียวนะฮะ เขาบอกว่า ถ้าดูกันในภาพรวมมาข้อจริงเนี่ยการเปลี่ยนแปลงราคาที่ดินเปล่าเนี่ยนะในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยมันมีสัญญาณการชะลอตัวนะครับ ไม่ได้ถือว่าดิบดีอะไรเลยนะฮะก็เพราะว่าอย่างนี้ครับ ดัชนีราคาที่ดินเปล่าก่อนที่เขาจะไปทำโครงการเนี่ยนะฮะในกรุงเทพและปริมณฑลไตรมาสสามปีหกหกเนี่ยค่าดัชนีนะฮะมันอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเก้า มันเพิ่มขึ้นแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบช่วงกันกับปีก่อนและถ้าเทียบกับก่อนไตรมาสหน้านั้นเนี่ยปรากฏว่าเพิ่มขึ้นแค่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเพิ่มขึ้นน้อยฮะมันอาจจะมีหลายปัจจัยเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าหนึ่งนั้นคืออะไรทราบไหมฮะ ภาษีที่ดิน ภาษีที่ดินกินเปล่านี่แหละครับซึ่งกลายเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ตอนนี้การเคลื่อนไหวของราคาที่ดินที่เปลี่ยนมือก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่หวือหวาในช่วงก่อนหน้านี้ที่ประกาศมาปั๊บจะเก็บแล้วก็ไม่มีความชัดเจนแล้วก็ต้องตีความกันนะครับสองภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงครับนะตอนนี้นะครับแม้จะมีที่ดินอยู่ในมือก็จริงแต่ว่าการเปลี่ยนจากที่ดินไปเป็นกระแสเงินสดอืดพอสมควรนะฮะเมื่อเทียบกับในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะ ต่อมาครับสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนี่นะครับเนี่ยข้อมูลที่ชี้ต่อไปนะฮะทิศทางราคาที่ดินเปล่าเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นในลักษณะมันชะลอตัวแล้วชัดเจนเลย มันต้องมีตัวเทียบถูกไหมฮะปรากฏว่าถ้าไปเทียบกับการเพิ่มขึ้นของราคาที่ดินเฉลี่ยห้าปี คือก่อนที่จะเกิดโควิด สิบเก้า เนี่ยนะฮะตอนนั้นเนี่ยช่วง ห้าแปดถึงหกสอง คือก่อนโควิดเนี่ยนะฮะ การเปลี่ยนแปลงของราคาที่ดินเปล่าเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อไตรมาสนะครับเห็นไหมฮะก่อนโควิด สิบเก้า เนี่ยใครมีที่ดินเปล่าเนี่ยเหมือนกับว่าจับได้ขายคล่องทันทีแล้วราคาเรียกได้มันขึ้นไปถึงประมาณ สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อไตรมาสนะฮะแต่พอปรากฏว่าถึงปัจจุบัน มันไม่ถึงสองหลักซะแล้วครับนะฮะดังนั้นรักษาการผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์ดอกเตอร์วิชัยวิรัตพันธ์นี่นะครับก็เลยบอกว่า ปัจจัยลบมันมีเยอะเหมือนกันนะ คือตอนนี้เราอยู่ในยุคที่ดอกเบี้ยของแบงก์ชาติแพงที่สุดในรอบสิบปี คือต้นทุนสูงอะพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นมันก็ไปดันไอ้ต้นทุนกู้ยืมของธนาคารทั้งหมดยกสูงขึ้นไปแต่จะกี่ปีก็ไปเช็คกันเอาเองแต่ว่าเอาแค่ดอกเบี้ยแบงก์ชาติก็สูงสุดในรอบสิบปีแล้วและยังทำท่าทำทางยังไม่มีวันจะลงเลยซ้ำไปนะฮะต่อมาเนี่ยนั่นคือปัจจัยลบตัวแรกปัจจัยลบตัวที่สองเนี่ยครับก็คือเรื่องของการยกเลิกการผ่อนคลายมาตรการ แอล ที วี ของแบงก์ชาติ คือการที่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับในธุรกรรมรายต่อไปต้องมีการคิดประเมินเกี่ยวกับความสามารถของผู้ซื้อด้วยนะครับในการที่จะปล่อยสินเชื่อต่างๆนะครับต่อมาฮะหนี้ครัวเรือน นี่แหละมันตัวสำคัญเหมือนกันนะฮะคือบางครอบครัวมีที่นะฮะหนี้ครัวเรือนก็สูงก็อยากจะขายที่ออกแต่ถามว่าจะหาคนมาซื้อที่ซึ่งคนที่จะมาซื้อที่เองก็จำกัดจำเกี่ยวค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่แน่นอนเลยครับว่าโอกาสทางเศรษฐกิจและความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจเนี่ยมันจะแน่นอนซะเมื่อไหร่และมันจะชัดเจนเมื่อไหร่พวกนี้เลยเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้นี่นะครับราคาที่ดินเปล่าเปลี่ยนแปลงในช่วงปีนี้เทียบกับห้าปีผ่านมามันอยู่ในทิศทางของชะลอตัวจริงครับแต่ถ้าดูเจาะในแต่ละไส้ในในรายละเอียดก็จะพบว่ามันก็มีหลายโซนนะครับที่ราคามันเปลี่ยนแปลงกันเยอะอันนี้ก็เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันต่อไปนะฮะ